สวัสดีค่ะ Kru Mei จาก Kru Mei English ค่ะ วันนี้มาฝึกทำข้อสอบ grammar กันนะคะ จาก choice ที่เห็นมี a and some นะคะ พอเห็น a an ปุ๊บเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเขาถามเรื่องเกี่ยวกับ article นะคะ หรือว่าคำนำหน้าคำนาม คำนำหน้าคำนาม ในคำนามทุกๆคำนามไม่ได้ทุกๆคำนาม ส่วนใหญ่นะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีการใช้คำนำหน้าคำนาม เพื่อแสดงปริมาณนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของอ่ะไปดูโจทย์ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยกลับมาอธิบายเนื้อหานะ เขาบอกว่า Prince Santa gave Prince Harry อันนี้ขออนุญาตเขียนติดกันได้ไหม A D V I C E ออกอ่านว่า advice นะ advice on how to raise unicorn นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเติมอะไรอันที่ choice ที่หนึ่งหน้า advice กับอีกคำหนึ่งไปดูเนื้อหากันนะคะขอ rn ก่อนแล้วกัน article rn ค่ะ article หมายถึงคำนำหน้าคำนามอย่างที่บอกนะคะ มันจะมี 3 ตัวก็คือ rn เป็นกลุ่มที่ 1 แล้วก็มีคำว่า the เป็นกลุ่มที่ 2 แบบนี้นะ มาดู rn ก่อน rn เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ จะได้เห็น โอเค วิธีการใช้ rn rn ดูความหมายเขาก่อน rn แปลว่า 1 นะ มีจำนวนแค่ 1 เท่านั้นนะคะ ทั้ง a และ an นะ มันก็เลยเอาไว้ใช้เป็นนำหน้าคำนามที่นับได้ เห็นไหมเพราะเขามีจำนวนแค่ 1 แล้วก็ต้องเป็นเอกพจน์เอกแปลว่า1อ่ะ ก็คือมีชิ้นเดียว อันเดียว ตัวเดียว คนเดียว แบบนี้นะคะ แล้ว rn ไว้นำหน้าคำนามที่ไม่เฉพาะเจาะจง คือไม่รู้ว่ากล่าวถึงชิ้นไหน คนไหน อันไหน ตัวไหน พูดขึ้นมานะคะ โดยกล่าวเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ อย่างเช่น อย่างครูเมย์เคยยกตัวอย่างว่าครูเมย์เดินไปเลือกซื้อส้มมาลูกหนึ่งจากกองนั้นน่ะ ถูกไหมส้มลูกนั้นก็คือไม่รู้ว่าส้มลูกไหนครูเมย์ไม่ได้บอกว่าชี้เฉพาะเจาะจงอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้ a หรือ an เพราะส้มก็จะเป็น orange ถูกไหมก็ใช้ an orange ส้มหนึ่งลูก ลูกไหนไม่รู้ แต่วิธีการใช้เนื่องจาก a an จะมีความหมายเท่ากัน ก็คือจำนวนเท่ากันคือ 1 วิธีการใช้ต่างกัน ขอไปที่ an ก่อนนะ เขาบอกว่า an เนี่ยจะใช้กับคำที่คำนามนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยสระ สระในภาษาอังกฤษมี a e I O U นะคะ เด็กๆหลายคนชอบจำว่า an ใช้นำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วย a e i o u แล้วจบไม่ได้นะครูเมย์ขออนุญาตเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง คือใช่ a an เนี่ยนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ a e i o u ด้วย หรือขอหรือไปด้วยได้ไหม หรือคำนามที่ออกเสียงออ่างด้วยนะ นี่ตกสระเอนะเนี่ย ออกเสียงออ่างด้วยนะคะ หมายความว่าอย่างไร อย่างเช่นเนี้ยส้มเห็นไหมคะครูเมย์ยกตัวอย่างส้มหนึ่งลูก ส้มเนี่ย O R A N G E ตัวแรกของคำว่าส้มเป็นสระโอถูกไหม ซึ่งจะเข้ากฎข้อนี้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าส้มหนึ่งลูกก็ต้องใช้เป็น an orange an orange ส้มลูกหนึ่งไม่รู้ลูกไหน พูดขึ้นมา แต่ถ้าคำนามใด ๆ ที่ออกเสียงเป็นออ่างก็เอาด้วยนะคะ เอาต้องใช้ an นำด้วยนะ เช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นคำนี้ เอ้าครูเมย์เขียนผิดหรือเปล่า อุ้ย เขียนผิดจริง ๆ ด้วย <laughs> เขียนผิดขอโทษ คำนี้ค่ะ honest เออ ขอโทษ คำนี้ เห็นไหมขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ เอ้าครูเมย์มันก็ต้องเข้ากฎอะสิ คำนี้ไม่ได้ออกเสียงเป็น h นะคะ ไม่ออกเสียงเหอะนะ ไม่อ่านว่า honest ออกเสียงตัวนี้เป็นออ่างแทนค่ะ ออกเสียงว่า honest honest แปลว่าซื่อสัตย์นะ honest เพราะฉะนั้นพอเห็นไหมมันเข้ากฎอันนี้ด้วย มันเสียงออ่าง เราเลยต้องใส่ an นะคะ ถ้าเราบอกว่าผู้ชายซื่อสัตย์หนึ่งคน ก็ต้องเป็น an honest man ไม่ใช่ a honest นะคะ อันนี้ผิดนะคะ เห็นไหม ถ้าเราจำแค่ว่าขึ้นต้นด้วย a e i o u แล้วเติม an อย่างเดียวไม่ได้นะ อย่างนี้ผิด อีกคำหนึ่งค่ะ h I e r นี่ h นะ แปลว่าทายาท เห็นไหมคำนี้ไม่อ่านว่า higher ไม่ใช่ยี่ห้อ air นะ แต่มันออกเสียงเป็น air air อ้าวออกเสียงออ่างนี่นา เพราะฉะนั้นทายาทหนึ่งคน an heir นะคะ ไม่ใช่ a air นะ ผิดนะคะ นี่ไงถึงบอกให้จำอย่างนี้ด้วยนะ โอเค an ได้ละ a ค่ะ ก็ตรงกันข้ามกับตะเกียที่เหลือค่ะ ตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษที่เหลือเนี่ย นั่นแหละเป็นของ a หมดเลย คือคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ พ่วงไปอีกนิดนึง หรือออกเสียงยอยักษ์ด้วยนะคะ เช่นบ้านละกัน บ้านหนึ่งหลัง บ้านหลังไหนไม่รู้ พูดขึ้นมาไม่เจาะจง อย่างนี้เห็นไหม ออกเสียง house เสียงพยัญชนะ ไม่เสียงออ่างเห็นไหม house อย่างนี้ใส่ a house แต่ถ้าคุณเมื่อเขียน U N I V E R S I T Y คำนี้มหาวิทยาลัยหนึ่งมหาวิทยาลัยใส่ an แน่ๆ เพราะว่าทำไมคุณเมื่อเขาท่องกันไง คำที่ขึ้นต้นด้วย A I O U ใส่ an อันนี้ผิดนะจ๊ะ เพราะคำนี้อ่านว่า university ออกเสียงยอยักษ์นะคะ university ถือว่าเป็นการใช้กฎของ a นะ a university ขาดอีกผมเมื่อเขียนตกกรอบ เอาใหม่ขอโทษ U N I V E R S I T Y มหาวิทยาลัยนะคะ a university มีอะไรอีก เช่น ชุด เครื่องแบบ U N I F O R M อันนี้ไม่ออกเสียงว่า uniform นะ ออกเสียงเป็น uniform uniform ไม่ได้ขึ้นเข้ากฎขึ้นต้นด้วยสระก็จริง แต่ไม่ได้ออกเสียงออ่าง อย่างนี้ต้องการใช้ a เท่านั้นนะคะ เป็น a uniform มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะที่มีกฎแบบนี้นะคะ หมายถึงว่าหน้าตากับคำอ่านไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นระวังดีๆ อ่ะ ไปนะ the ค่ะ the ต้องแปลว่านี่ นี้ก็ได้นะคะ เป็นการชี้เฉพาะเจาะจง ใช้กับคำนามได้ทุกชนิด แล้วก็เจาะจงแล้วก็ต้องเป็นกล่าวซ้ำเป็นครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกให้ใช้ a an ไป ครั้งที่สองเป็นของ the นะคะ เหมือนเมื่อกี้ก็บอกว่า ส้มคุณเมื่อซื้อส้มมาลูกนึง นั่นคือประโยคที่หนึ่งซื้อส้มมาลูกนึง ถูกไหมส้มลูกนี้เห็นไหมคะ ส้มลูกนี้สีม่วง แปลกมากเลย ส้มลูกนี้สีม่วง เห็นไหมเพราะฉะนั้นอันที่สองต้องใช้เป็น the orange แทนแล้วนะ ห้ามใช้ a an แล้วนะ ไม่ใช้ an orange แล้ว เพราะว่าเรากล่าวซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้ว ย้ำละ เราเน้นละสองค่ะ the ค่ะ มีสิ่งเดียวในโลก ใช้กับ the เท่านั้น เช่น พระอาทิตย์ต้องเป็น the sun the moon the earth ใช้ the เมื่อเป็นการนำหน้า adjective เปรียบเทียบขั้นสูงสุด เช่น ดีที่สุด the best อะไรดี ไกลที่สุด the furthest อย่างเงี้ย เห็นไหมอย่าลืมใส่ the นำหน้าเครื่องดนตรีค่ะ เวลาเราบอกว่าเราเล่นเครื่องดนตรีอะไร อย่าลืมใส่ the นำหน้าด้วยนะ เช่น I play the guitar ฉันเล่นกีตาร์ค่ะ ในภาษาไทยไม่มีเห็นไหมไม่ได้พูด แต่ภาษาอังกฤษต้องใส่นะคะข้อสอบบอกว่าอะไรนะ มี a an แล้วก็มี some ถูกไหมอ่ะผมเมื่อแทรก some เข้ามาด้วย การใช้ some any some any มีความหมายแปลว่าบ้างทั้งคู่นะเอาจริงแล้วเขาก็คือบ้าง สามารถใช้กับคำนามที่นับได้และนับไม่ได้ด้วยนะคะอ่ะมาดูกัน เนี่ยความหมายเหมือนกันบ้างหรือจำนวนหนึ่ง แล้วทั้งคู่ก็มีความพิเศษคือใช้ได้ทั้งคำนามนับได้และก็นับไม่ได้ด้วยนะ แต่ความต่างก็คือจะต่างกันที่ประโยคนะคะ ประโยคคือ some อ่ะจะใช้กับบอกเล่าหรือคำถาม คำถามที่เป็นเชิงขอร้องนะคะ เราจะเห็นคำว่า can would อยู่ในประโยคอ่ะ ให้ใช้ some ได้นะคะ แต่ถ้า any เนี่ยจะไปอยู่ในประโยคปฏิเสธและคำถามทั่วๆไปที่ไม่มี can ไม่มี would ไม่มี could เช่น do you เห็นไหม do you แบบนี้นะคะ แต่สังเกตอ่ะมาสังเกตคำนามนิดนึง people เห็นไหมคะ people แปลว่าคนหลายคนใช้ some ได้ pen เติม s เป็นคำนามพหูพจน์ใช้ some ได้ น้ำใช้ some ได้ tea ค่ะ ชาใช้ some ได้ น้ำนับไม่ได้แต่ใช้ some ได้เห็นไหม แต่ขึ้นอยู่กับประโยคเท่านั้น letter จดหมายหลาย ๆ ฉบับก็ใช้ any ได้ ปากกาหลาย ๆ ด้ามใช้ any ได้ แต่ขึ้นอยู่กับประโยคปฏิเสธและคำถามทั่วไปนะเหมือนกัน some water any bread นะคะ ทีนี้เราจะแยกอย่างไรไปดูกัน ว่าเราจะใส่อะไรได้ระหว่าง a an หรือ some สิ่งที่ Kru Mei เห็นได้ชัดๆนะคะ อย่างตัวนี้ advice เราไม่มั่นใจว่าเราจะใส่ an หรือ some มีแค่2 choice ถูกไหม an กับ some แต่ที่เราเห็นชัวร์ๆแน่ๆ คือคำนี้ค่ะ ที่ Kru Mei มั่นใจว่าต้องเติมอะไร ก็คือคำนี้ unicorn เด็กๆอ่านได้ไหมคำนี้อ่านว่า unicorn ม้ามีเขาอะ unicorn เห็นไหมมันขึ้นด้วยสระ ถ้าเกิดเราไม่รู้กฎเมื่อกี้ เด็กหลายคนอาจจะตอบข้อ 2 หรือไม่ก็ข้อ 4 ถูกไหมคะ แต่จริงๆ แล้วข้อนี้ไม่ได้ออกเสียงออ่างคำนี้ไม่ได้ออกเสียงออ่างเห็นไหม เราเลยใช้ an นำหน้าไม่ได้นะคะ เราต้องใช้ a unicorn เท่านั้น เหลือ choice ข้อที่ 1 กับข้อที่ 3 ทันที ตรงนี้เราจะใส่อะไรระหว่าง an advice หรือ some advice เราต้องพิจารณา advice ค่ะ เจ้า advice เป็นคำนามแบบใด advice เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ มันแปลว่าคำแนะนำคำแนะนำเป็นคำนามที่นับไม่ได้ เพราะฉะนั้นกลับไปดู a an นิดนึง a an ใช้กับคำนามอะไรเท่านั้น คำนามนับได้เอกพจน์เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ a ไม่ได้ เหลือข้อเดียวค่ะที่จะตอบได้ก็คือข้อ 3 ค่ะ ข้อนี้เราต้องใช้ some นะ some advice เขาบอก Prince Sandra ค่ะ เจ้าชาย Sandra ให้ gave Prince Harry ให้อะไรคะ ให้ some advice ให้คำแนะนำแก่ Prince Harry หรือว่าเจ้าชาย Harry on how to raise a unicorn ในการที่จะนำยูนิคอร์นขึ้นนะคะ แสดงว่ายูนิคอร์นในที่นี้อาจจะมีความหมายอื่นหรือเปล่า เดี๋ยวครูเมยแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ มา เดี๋ยวครูเมยพาไปดูนะคะนี่เว็บเรียกว่า ลองดูดิกนะคะ พิมพ์ความหมายเข้าไป ตอนแรกครูเมยบอกว่าแปลว่าม้ามีเขาถูกไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้นี่มันย่อไม่ได้หรอ เหมือนจะมันติด เห็นไหมยูนิคอร์นแปลว่าสัตว์เทพชนิดหนึ่งในนิยายใช่ค่ะ ยูนิคอร์นนั่นแหละ โอเค เอ๊ะ นี่เป็นข้อสอบ <coughs> ขอไป ข้อสอบน่าจะเกินไม่ใช่เรื่องจริงอะ เพราะว่าทำไมรู้ไหม raise ในที่นี้แปลว่ายกขึ้นก็ได้ หรือว่ารับเลี้ยงก็ได้นะคะ คือเขาบอกว่าเจ้าชายแซนดราให้คำแนะนำแก่ Prince เจ้าชายแฮร์รี่ในการที่จะเลี้ยงยูนิคอร์นนั่นเอง ซึ่งยูนิคอร์นก็ไม่มีอยู่จริงอยู่แล้วนะคะอ่ะสรุปก็คือตอบข้อ 3 นะ